สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่บันทึกหลอน Yula Sweden ค่ะ เรื่องราวหลอนๆในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ดิฉันได้ฟังมาจากปากของสาวคนหนึ่งที่ทำงานที่ร้านบาเบียแห่งหนึ่งบนเกาะสมุยค่ะ เมื่อ 25 ปีก่อน พี่สุนะคะเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี สมัย 25 ปีก่อนนั้น พี่สุก็ได้มีเพื่อนๆที่รู้จักกัน ชวนไปทำงานที่เกาะสมุย ซึ่งเป็นร้านอาหารและก็ร้านบาเบียรวมกัน คนที่เป็นเจ้าของก็คือฝรั่งนะคะ เป็นชาวเยอรมนีค่ะ พี่สุเล่าว่าพี่สุได้เริ่มทำงานที่บาร์นั้นประมาณ 4-5 เดือน ก็ได้รู้จักกับผู้ชายไทยคนหนึ่งที่ชื่อคุณกันค่ะ คุณกันมีอาชีพหลักเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะทำงานตั้งแต่ 8:30 นถึง 16 นาฬิกาค่ะ และเขาก็จะมีอาชีพเสริมนะคะ คือการเป็นพนักงานขับแท็กซี่ส่งรับผู้โดยสารหลัง 6 โมงเย็นทุกวันค่ะ จนถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงวันหยุดหรือว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ คุณกันก็จะทำงานถึงตี 2แล้วก็ตี 3ถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวๆหรือช่วงเทศกาลก็จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวที่เกาะกันมากมาย เทศกาลลอยกระทงปีนั้น ปกติแล้วคุณกันก็จะกลับต่างจังหวัดที่จังหวัดเลยทุกๆปีนะคะ พร้อมกับภรรยาและก็ลูกๆอีก2คน แต่ปีนี้คุณกันขอภรรยาทำงานขับแท็กซี่ เพื่อสะสมรายได้เก็บไว้เป็นค่าเทอมให้ลูกสาวคนเล็ก ที่เพิ่งจะมีอายุได้แค่3 ขวบเศษเท่านั้น ซึ่งภรรยาของเขาก็อนุญาตค่ะ เพราะว่ารายจ่ายที่รออยู่นั้นจำเป็นมากๆ ภรรยาคุณกันจึงเดินทางกลับจังหวัดเลยพร้อมกับลูกๆตามลำพัง ค่ำๆของคืนวันเพ็ญเดือน 12 คืนนั้น มีนักท่องเที่ยวเดินทางอย่างขวักไขว่ เสียงเพลงในผับบาร์ก็ดังกึ่งก้อง สาวๆบาร์เบียร์และก็นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกันเข้ามาหาความสนุกสนาน ที่สำคัญชาวต่างชาติก็นิยมจะคบหาเพื่อนสาวไทยหรือหญิงไทยหลายๆคู่ก็จัดตาพาฝรั่งไปลอยกระทงกันตามวัดต่างๆในบริเวณเกาะนั่นเอง คุณกันก็ได้ขับแท็กซี่พาผู้โดยสารไปส่งแล้วก็วนไปวนมาไปส่งไปรับอยู่อย่างนั้นจนถึงช่วงประมาณ 4 ทุ่มเศษ บรรยากาศในเกาะนะคะก็เริ่มแปรปรวน มีเสียงฟ้าร้องขึ้นมาดังเป็นระยะระยะ แล้วก็มีฝนตกนะคะ มาปล่อยๆเป็นระยะระยะเหมือนกัน คุณกันขับแท็กซี่นะคะ ส่งนักท่องเที่ยวไปหลายรอบนะคะ รายได้ต่อคืนเที่ยวนั้นก็เป็นที่น่าพอใจของเขามาก ขนาดยังไม่ดึกมาก รายได้ของเขาก็เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง คุณกันขับรถแวะมาหาเพื่อนสนิทนะคะที่เป็นร้านเหล้าอยู่ข้างทางแล้วก็พูดคุยกันสนุกสนานเพื่อเป็นการพักเบรกนิดนึง เพื่อนคุณกันคนหนึ่งก็ได้พูดแซวขึ้นมาว่า เฮ้ยคืนนี้เมียไม่อยู่หิ้วอีหนูไปอยู่เป็นเพื่อนสักคนสักคืนจะเป็นไรไป คุณกันหันไปตอบเพื่อนสนิทว่ามึงจะบ้าหรือไง ถ้าเมียกูรู้จับได้ขึ้นมาซวยสิมึงเพื่อนของคุณกันก็เดินเลยมาตบไหล่ว่าก็อย่าให้เมียมึงรู้ดิวะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างตอนนี้สาวๆหน้าใหม่ๆมาเพียบเลยนะเว้ย เพื่อนสนิทของคุณกันพูดจบก็หัวเราะ คุณกันยิ้มสายหน้าไปมาแล้วขอตัวไปขับแท็กซี่ต่อดีกว่า สายฝนที่เริ่มตกปล่อยๆเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกสองข้างทางในหาดเฉวงก็จะเห็นแท็กซี่ที่จอดรอรับผู้โดยสารกันวุ่นวายจราจรเริ่มติดขัดเป็นระยะระยะคุณกันเลี้ยวรถเข้าไปในถนนเส้นติดชายหาดเส้นหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวคับคั่งบรรยากาศในบาร์ก็จะมีสาวๆเซ็กซี่เต้นโชว์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างสนุกสนาน คุณกันได้พยายามขับรถช้าๆเข้าไปตามตอกซอกซอยที่เขาไม่ค่อยคุ้นตานัก ก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่หน้าประตูวัดใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่คุณกันก็ได้บ่นพึมพำกับตัวเองในรถว่าฝนตกขนาดนี้มายืนตากฝนทำไม คุณกันถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงเขาเจอกับทางตันคุณกันต้องเลี้ยวรถกลับมาทางเดิมอีก ระหว่างนั้นคุณกันก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงสาวคนเดิม ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ยืนรอใครไม่รู้แต่ก็ยืนนานเป็นชั่วโมงแบบนี้ หรือผู้หญิงคนนี้กำลังจะต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า ร่างหญิงสาวที่มีรูปร่างผอมเพรียวหุ่นสวยหน้าคมผมยาวเนื้อตัวเปียกปอนยืนสั่นอยู่ตามลำพัง คุณกันเลยตัดสินใจขับรถเข้าไปชะลอชะลอใกล้ๆหญิงสาวคนนั้นหญิงคนนั้นจ้องมองมาที่รถของเขาทันที คุณกันค่อยๆเลื่อนกระจกลงอย่างช้าๆมองไปที่หญิงสาวคนนี้ด้วยความสงสารและก็สงสัยเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงตะโกนถามออกไปว่า น้องครับจะไปไหนเหรอครับต้องการให้พี่ช่วยไหม คุณกันถามแต่หญิงสาวคนนั้นกลับส่ายหน้าไปมาอย่างช้าๆและไม่กล้าสบตาเขาซะอย่างนั้น รอแฟนเหรอครับคุณกันถามต่อ คือพี่เห็นน้องยืนตากฝนตั้งนานแล้วทำไมไม่ไปหลบฝนในวัดล่ะครับตากฝนนานๆแบบนี้เดี๋ยวไม่สบายนะครับน้อง หญิงสาวคนนั้นไม่ตอบอะไรกลับมาทั้งสิ้นคุณกันพยายามชะโงกมองใบหน้าของหญิงสาวคนนั้น ก็ได้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้กำลังร้องไห้อยู่ ดวงตาที่เศร้าๆพยายามมองและก็หลบๆคุณกันอยู่เป็นระยะระยะ ผมดำยาวสยายเปียกชุ่มไปด้วยฝนมือของเธอกำแน่นกอดอกตัวเองอยู่แบบนั้นคุณกันเห็นแบบนั้นก็เริ่มที่จะคาดเดาว่า ผู้หญิงคนนี้คงจะผิดหวังอกหักจากคนรักมาแน่ๆเลย หรือไม่ก็พบเจอปัญหาชีวิตอยู่แบบนั้นแน่ๆ คุณกันตัดสินใจขับรถออกจากตรงนั้นอีกรอบ เพราะคู่สนทนาไม่สนใจที่จะสนทนากับนั่นเอง เขาก็จึงขับรถไปทำมาหากินต่อ ปล่อยให้หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ตามลำพังแบบนั้นต่อไป จนเวลาเกือบตีหนึ่งเศษๆคุณกันก็นึกถึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาอีกรอบอย่างแปลกใจ ตอนนั้นเขาคิดว่าคืนนี้ก็คงจะได้เงินตามที่พอใจแล้ว ขับแท็กซี่เยอะพอสมควรแล้ว เขาคงเริ่มเพลีย จนอยากจะกลับไปนอนบ้านนั่นเอง แต่จู่ๆก็ไม่รู้ทำไม เขารู้สึกสงสัยและก็เป็นห่วงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาจับใจ คุณกันตัดสินใจขับรถเข้าไปในตรอกนั้นอีกครั้ง ตอนนี้เวลาก็ดึกดื่น หญิงสาวคนนั้นยังคงยืนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า คุณกันคิด ไม่ช้าคุณกันถึงกับส่ายหน้าอย่างแปลกใจที่เห็นหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ที่เดิม เสื้อบางๆสีเขียวอ่อนๆ กระโปรงยีนสั้นๆ เปียกชุ่มไปหมด นี่ฝนก็หยุดเกือบมา1 ชั่วโมง ทำไมเธอถึงยังไม่ไปไหน เอ หรือว่าเธออาจจะไม่มีตังค์จ่ายค่าแท็กซี่หรือเปล่า คุณกันคิด และในที่สุดคุณกันก็ผุดความคิดนี้ขึ้นมาในหัวสมอง คุณกันขับรถเข้าไปใกล้ๆเธอ จนเธอตกใจและหันมามองและหลบๆตาเขาอยู่เหมือนเดิม คุณกันเลื่อนกระจกลงอย่างช้าๆอีกครั้ง น้อง พี่เองนะ พี่ที่เพิ่งเจอน้องเมื่อตอน4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มน่ะ จำพี่ได้ไหม พี่ขอโทษนะครับ พี่ขอถามน้องตรงๆ น้องรับงานชั่วคราวหรือเปล่าครับ อย่าโกรธพี่นะ ถ้าไม่รับพี่ก็ขอโทษแล้วกันที่ถาม คือคืนนี้เมียพี่กลับต่างจังหวัดน่ะ สนใจไปพักกับพี่ไหม ดีกว่ายืนตากฝนอยู่แบบนี้นะ หญิงคนนั้นหันมามองหน้าคุณกันอย่างช้าๆ ด้วยแววตาที่สุดเศร้า ทันใดนั้นฝนฟ้าคะนองก็เริ่มลงมาอีก คุณกันยิ่งรู้สึกเป็นห่วงเธอมากยิ่งขึ้น เอางี้นะ เดี๋ยวพี่เปิดประตูด้านหลังไว้แล้วกัน ถ้าน้องจะไปกับพี่อ่ะ พี่จะนับ1 ถึง 5น้องก็เข้ามารถได้เลยนะ ถ้าไม่อยากนั่งหน้ารถกับพี่ก็ นั่งข้างหลังรถก็ได้นะ พี่จะกลับบ้านแล้วล่ะ ถ้าเกิดน้องไม่ไปกับพี่คืนนี้พี่ก็คงไปพักผ่อนน่ะ พี่กลัวว่าน้องจะเกิดอันตราย ดูสิ นักท่องเที่ยวก็กำลังเมาเลย คนติดยาก็เยอะ พี่จะนับแล้วนะ 1 2 3 4 5เมื่อสิ้นเสียงนับของคุณกันอย่างช้าๆลงไปแล้ว เขาก็หันมาที่เบาะหลัง สรุปว่าหญิงคนนั้นนั่งอยู่บนเบาะหลังเรียบร้อยแล้ว เขาโคตรแปลกใจเป็นอย่างมาก เธอขึ้นมาตอนไหน แต่เขาก็หันหน้าไปทางอื่นตอนที่เขานับ1 ถึง 5 หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเสียงฟ้าร้องฝนตกนั่นเอง ทำให้เขาไม่ได้ยินและก็ไม่ได้สังเกต แค่นี้เองยืนตากฝนเดี๋ยวก็ไม่สบาย พี่ชื่อพี่กันนะครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่นะครับพี่มีหน้าที่การงานที่ดีพี่ขับแท็กซี่เป็นจ็อบเสริมน่ะ ว่าแต่น้องชื่ออะไรครับบ้านอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่ไปส่ง คุณกันเริ่มเป็นผู้สนทนาพูดคุยซักถามเพื่อคลายความตึงเครียดภายในรถก่อนที่จะขับเคลื่อนรถออกจากตรงนั้น หนูชื่อชมขวัญจ้ะ เป็นคนภาคอีสาน หนูมาทำงานแล้วก็มารอแฟน แต่แฟนหนูมีคนอื่นค่ะ อ๋อถ้างั้นเอางี้ครับคือพี่ว่าพี่ไม่ถามเรื่องส่วนตัวของน้องดีกว่าเนาะ ว่าแต่น้องหิวไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จะแวะซื้อข้าวกล่องที่ร้านข้างทางข้างหน้าให้ หญิงสาวคนนั้นพยักหน้า ผ่านไป20นาทีเศษๆคุณกันเดินกลับเข้ามาพร้อมข้าวกล่อง2กล่อง แล้วก็ขับรถออกจากชายหาดเฉวงทันที จากที่คุณกันแพลนเอาไว้ว่าจะกลับบ้านเขาก็ตัดสินใจแวะบังกะโลแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบังกะโลของเพื่อนสนิทของเขานั่นเอง น้องครับ น้องรับงานแบบนี้ชั่วคราวราคาเท่าไหร่ครับพี่ขอโทษนะครับที่ถาม 1,000 จ้ะพี่ อ๋อโอเคโอเคตกลงตกลงถ้างั้นคืนนี้เราพักที่นี่กันแล้วกันเนาะเป็นบังกะโลเพื่อนของพี่เองอะ จ้ะพี่แล้วแต่พี่เลยจ้ะ คุณกันจอดรถที่หน้าบังกะโลแห่งหนึ่ง ขอสงวนชื่อสถานที่แล้วกันนะคะ คุณกันเดินออกจากรถแล้วก็ไปยืนพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งอย่างสนิทสนมในมือของเขาถือกุญแจกลับมาด้วยหนึ่งดอก คุณกันขับรถเข้าไปจอดที่หน้าห้องบังกะโลอย่างเงียบๆบรรยากาศคืนนี้เยือกเย็น อากาศข้างนอกค่อนข้างหนาวเพราะว่าฝนตกบังกะโลแห่งนี้เป็นบังกะโลที่มีธรรมชาติและทิวทัศน์สวยงามมากๆเพราะเป็นบังกะโลที่อยู่ติดกับตีนเขามีภูเขาล้อมรอบ ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงคลับเสียงบาร์มีแต่เสียงแมลงต่างๆที่ล้อมอยู่รอบๆเท่านั้น คุณกันชวนชมขวัญเข้าไปในห้องพักในห้องก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เหมือนห้องพักทั่วไป ร่างหญิงสาวดูตื่นๆกลัวๆไม่น้อย แต่จู่ๆน้ำตาของเธอก็ไหลพรากออกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องเป็นอะไร กลัวพี่หรือใจเย็นๆใจเย็นๆคือพี่นะไม่ได้อยากมีอะไรกับน้องหรอกนะแล้วก็พี่เองอ่ะก็ไม่อยากให้น้องกลัวพี่ด้วย เอางี้นะน้องนั่งลงที่โต๊ะก่อน คือพี่พูดตรงๆนะคือวันนี้พี่เหนื่อยมากแล้วพี่ก็ไม่อยากทำร้ายร่างกายจิตใจของน้องด้วย คือพี่เหนื่อยจากการที่พี่ทำงานอ่ะพี่ก็แค่อยากจะชวนน้องมาพักด้วยกันเฉยๆมาเป็นเพื่อนกันไม่ต้องมีอะไรกันก็ได้น้องพี่ไม่จำเป็นต้องมีเซ็กกับน้องเลยนะ คือพี่เห็นใจน้องนะ น้องสบายใจได้ หญิงสาวก็มีอาการแตกตื่นตกใจอยู่แล้วก็เนื้อตัวสั่นๆขึ้นมาอีกระยะระยะ โอเคโอเคโอเคพี่สัญญาพี่สัญญาพี่จะไม่แตะต้องตัวน้องเลยจ้ะ สัญญาพี่สัญญา คุณกันรีบอธิบายอย่างเร็วพร้อมกับเปิดถุงข้าวแล้วก็หยิบข้าวกล่องออกมาจากถุงแล้ววางให้ชมขวัญ พี่ว่าเดี๋ยวน้องกินข้าวก่อนนะพี่ว่าน้องคงจะหิวมาก จ้ะหนูหิว ระหว่างน้องกินข้าวอยู่เดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำแบบด่วนๆก่อนนะคือพี่เหนื่อยมากเลยพี่อยากนอนมากกว่า นี่กุญแจห้องนะพี่วางไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อน้องจะเปลี่ยนใจ แต่อย่าหนีดีกว่านะน้องแถวนี้มันไม่ใช่ในเมืองไปไหนมาไหนคนเดียวมันอันตรายเรานอนเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยดีแล้ว พี่ก็เต็มใจไม่มีอะไรหรอกอย่ากังวลเลย คุณกันอธิบายยาวก่อนจะไปหยิบผ้าเช็ดตัวและเดินหายเข้าไปในห้องน้ำ ระหว่างที่คุณกันกำลังอาบน้ำอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงคนที่อยู่ด้านนอกกำลังกินข้าวอยู่เป็นแน่ๆสงสัยคงจะหิวมากเขายิ้มยิ้มแล้วก็เสียดายที่เขาจะไม่ได้ลิ้มลองแม่สาวน้อยเสียแล้วเพราะว่าเขาแพ้น้ำตาแล้วก็แพ้ความสงสารจอมขวัญจากใจ เวลาผ่านไป10 นาทีคุณกันอาบน้ำเสร็จก็จะเปิดประตูห้องน้ำพรวดออกมาขณะที่หญิงสาวก็ไม่ได้ทันตั้งตัวเช่นกันเธอลุกพรวดอย่างตกใจคุณกันถึงกับ ขาอ่อนแรงตกใจจนช็อกยืนนิ่งสนิทก้าวขาไม่ออกอยู่ที่ประตูห้องน้ำอย่างนั้นกับผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งคุณกันตาค้างตะโกนร้องเสียงดังโวยวายเหมือนคนขาดสติจากนั้นภาพก็ตัดไป คุณผู้ฟังสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะว่าสิ่งที่คุณกันเห็นตรงนั้นเขาเห็นอะไรกันแน่ รุ่งเช้าวันใหม่คุณกันรู้สึกตัวอีกที ก็นอนอยู่ที่บนเตียงของสถานีอนามัยตำบลแห่งนั้น โดยมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายสองคน ยืนอยู่ที่ข้างเตียงนั่นก็คือเจ้าของบังกะโลและก็เพื่อนสนิทร้านเหล้าเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเพราะเขายังคงไม่ตายเพื่อนชายสองคนพยายามดูแลและก็สอบถามเรื่องราวเมื่อคืนจากปากของคุณกัน คุณกันเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้เพื่อนสนิทฟังจุดที่ทำให้เขาสติแตกสติหลุดก็คือ ตอนที่เขาเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำแล้วเดินออกมาเขาเห็นชมขวัญหญิงสาวคนนั้นยืนกินข้าว อย่างโหยหิว และก็การกินข้าวของหล่อนนั้น ก็คือไม่ใช้ช้อน ได้แต่ก้มหน้า อ้าปากงับข้าวกล่อง โดยการใช้ปากงับเร็วๆงับเร็วๆจนข้าวกล่อง และข้าวอาหารก็จะกระจายเต็มพื้นไปหมด และที่สำคัญบนศีรษะของเธอนั้น ก็มีเลือดไหลออกมา แววตาของเธอไม่มีแววตามีแต่ตาดำที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือเขาคิดว่าเธอคงยืนกินข้าว แต่ไม่ เธอไม่มีขา เธอเหมือนลอยอยู่อย่างนั้นนั่นเอง จังหวะที่ประชันหน้ากันเขาก็ตกใจ เธอก็ตกใจครับ ร่างของเธอเหมือนจะวิ่งไปที่ประตูและก็หายวับไป ทันทีพร้อมกับเสียงร้องกรีดของเขาและเธอพร้อมกัน คุณกันเล่าเรื่องนี้อย่างลุกลี้ลุกลน ขอให้เพื่อนสนิททั้งสองคนของเขาพาเขาออกจากอนามัยแห่งนี้ไปเลย เพราะเขาอยากกลับบ้าน คุณกันเล่าเรื่องทั้งน้ำตาคลอ แต่ด้วยความเป็นผู้ชายเขาก็ต้องเก็บอาการไว้เพราะว่าอายเพื่อน เมื่อคุณหมอทราบแล้วก็จึงจัดยาให้คุณกันเอาไปทานที่บ้าน แล้วก็ให้พักผ่อนเยอะๆ เพื่อนสนิททั้งสองต่างก็พากันแปลกใจ และก็พูดติดตลก
แหมมึง ร้องเสียงหลงลูกค้าห้องอื่นของกูนะตื่นกันหมดเลยเมื่อคืนน่ะ
เจ้าของบังกะโลพูดพร้อมกับหัวเราะอย่างฮาๆ
ส่วนกูนะก็แค่แซวๆมึงเล่นๆนี่มึงเอาจริงนี่หว่า ถ้าเมียมึงรู้นี่นะสงสัยมึงต้องย้ายบ้านแน่ๆเลยว่ะ
เพื่อนสนิทลานเล่าแซวเพื่อนอย่างขำๆ
ไปไปเดี๋ยวกูไปส่งบ้านส่วนแท็กซี่มึงอ่ะเดี๋ยวกูขอเอาไปล้างก่อนละกันขี้โคลนเปื้อนเต็มไปหมดเลยมึง
ถัดจากวันนั้นมาสัก 2-3 วัน คุณกันและก็เจ้าของบังกะโลนัดพบกับคุณสุที่ร้านอาหารริมหาดละไมร้านหนึ่งเพื่อสอบถามเรื่องราว คุณสุทำงานแถวนั้นเผื่อคุณสุอาจจะเคยรู้จักกับชมขวัญนั่นเอง แล้วก็ได้เรื่องได้ราวดังนี้ค่ะ คุณสุเล่าว่าชมขวัญเป็นเด็กสาวเพียงอายุ 18 ปีเท่านั้น เป็นคนซื่อๆที่มีญาติเอามาฝากไว้ทำงานที่บาร์ เพราะทางพ่อแม่อยากให้เธอมีสามีฝรั่งรวยๆ อาจจะช่วยให้ฐานะทางครอบครัวของเธอดีขึ้น ชมขวัญไม่เคยผ่านการมีสามีเลยสักครั้ง ทั้งโสดและก็ซิงและก็ซื่อมากๆ แคชเชียร์ของทางบาร์บอกว่าชมขวัญทำงานอยู่ที่นั่น แล้วก็มีเจ้าของบาร์แนะนำให้รู้จักกับปีเตอร์ เป็นฝรั่งชาวเยอรมนีอายุ 36 ปี ปีเตอร์จะมาที่เกาะสมุยทุกๆปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนและก็ช่วงปีใหม่ เจ้าของบาร์เชียร์ให้ปีเตอร์คบหากับชมขวัญจนปีเตอร์ถูกใจและก็ซื้อตัวชมขวัญออกไปเที่ยวด้วยกันเป็นเวลา1 เดือน ด้วยราคา 15,000 บาทจากนั้นชมขวัญก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกับปีเตอร์1 เดือนเป็นครั้งแรกปีเตอร์เป็นฝรั่งที่หลงใหลวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างมากเขาจึงเลือกที่จะมาในช่วงเมืองไทยที่มีงานลอยกระทงและก็จะมาทุกปีเพื่อมาลอยกระทงกับจอมขวัญ ทั้งคู่คบกันแบบนั้นจนถึง2 ปีปีเตอร์ก็จะมาไปไปแบบนี้ส่วนชมขวัญก็จะทำงานที่ร้านบาร์แห่งนั้นตามปกติ แปลกนะคะแทนที่ปีเตอร์ควรจะบอกให้เธอนั้นเลิกทำงานแบบนี้แต่ปีเตอร์กลับได้บอกกับเธอว่า ถ้าเธออยากรอฉันอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเธอจะต้องทำงานที่บาร์ของเพื่อนฉันเพื่อรอฉันสักหน่อยแล้วฉันจะกลับมาซื้อบ้านที่เกาะนี้เพื่ออยู่ด้วยกันกับเธอรออีกไม่นานฉันจะกลับมารับเธอไปอยู่ด้วยกัน ฉันจะย้ายมาทำงานที่เมืองไทย ด้วยความรักของชมขวัญที่มีต่อปีเตอร์เธอจึงยอม แม้แต่บางครั้งและก็บางคืนต้องทำงานแลกเงินด้วยความไม่เต็มใจเพราะว่าเจ้าของบาร์ต้องการให้เธอไปนอนกับแขกคนอื่นตอนนั้นชมขวัญเป็นสาวสะพรั่งหุ่นดีสวยเป็นสเปคถูกใจฝรั่งเป็นอย่างยิ่งชมขวัญจึงยอมออกไปรับงานกับลูกค้าคนอื่นๆอย่างขัดไม่ได้ ถ้าขัดใจเจ้าของร้านก็จะขู่ว่าจะโทรไปบอกกับปีเตอร์ที่เยอรมันว่าเธอเป็นคนนิสัยไม่ดีเป็นคนขี้ขโมยเป็นคนหลอกลวง แล้วก็หลายครั้งชีวิตของชมขวัญจะต้องตกอยู่ในอันตรายเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากฝรั่งตัณหากับนิยมมีเซ็กแบบโหดๆทารุณซาดิสจนต้องทำให้เธอนั้นนอนให้น้ำเกลืออยู่หลายวันแล้วก็หลายครั้งคนไทยในละแวกนั้นรู้จักชมขวัญกันทั้งนั้นเพราะว่าชมขวัญเป็นคนดีน่าสงสารและก็ซื่อสัตย์ขยัน เมื่อเวลาชมขวัญมีปัญหาหรือเดือดร้อนเรื่องอะไรก็จะมีคนที่มาช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเพราะว่าชมขวัญเป็นคนที่มีมิตรไมตรีดีต่อคนอื่นทุกครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายที่ทำให้จอมขวัญจากไปไม่มีวันกลับ คือคืนวันเพ็ญเดือน12วันลอยกระทง เจ้าของบาร์บอกกับเธอว่าปีเตอร์จะมาแน่นอนปีนี้ให้เธอรอปีเตอร์ซื้อกระทงเตรียมรอไว้ได้เลย วันนั้นชมขวัญตั้งตาเพื่อรอพบหน้าของคนรักของเธอช่วงกลางวันชมขวัญจึงจัดเย็บกระทงด้วยฝีมือตนเองเอาไว้รอคนรักเพื่อที่จะไปลอยกระทงด้วยกันเมื่อเธอทำกระทงนั้นเสร็จแล้วเธอก็จึงเอาไปฝากกับป้าที่ขายธูปเทียนภายในวัด เพื่อที่เมื่อเวลาปีเตอร์มาถึงวัดแล้วก็จะเอามาลอยกระทงด้วยกันนั่นเองเธอก็ได้ให้ค่ารับฝากป้าไว้200 บาทเพื่อเป็นน้ำใจ จนเย็นจนค่ำใกล้เวลาที่ปีเตอร์จะมาถึงเธอยิ่งดีใจสดใสมีความสุขเป็นอย่างมากวันนั้นเธอแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ รอจนแล้วจนเล่าก็ไม่มีปีเตอร์จะโผล่หน้ามาคืนนั้นชมขวัญขอหยุดงานหนึ่งคืนเพื่อรอรับคนรักของเธอเธอจึงโทรไปถามเจ้าของบาร์อีกทีว่าปีเตอร์จะมาถึงหรือยังหรือว่าปีเตอร์พักอยู่ที่โรงแรมไหน เจ้าของบาร์ก็ทำเสียงหงุดหงิดบอกเธอว่าปีเตอร์มาถึงแล้วขอพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งถามอยู่ได้น่ารำคาญชมขวัญรู้สึกกังวลมันผิดปกติปกติปีเตอร์จะมาถึงไทยหรือว่าเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้าที่เขาจะมานี้เขาจะโทรและติดต่อกับเธอตลอดเวลาวันหนึ่งวันหนึ่งก็โทรหากัน 2-3 รอบแต่แปลกรอบนี้ปีเตอร์ขาดการติดต่อทั้งๆที่ชมขวัญก็ให้เบอร์เดิมใช้เบอร์เดิมเหมือนเดิมชมขวัญพยายามที่จะติดต่อเจ้าของบาร์เขาชื่อทอมมี่แล้วก็โทรถามเจ้าของบาร์อีกครั้งว่ามันก็ดึกแล้วทำไมปีเตอร์ยังไม่มาถึงหรือว่าปีเตอร์เป็นอะไรหรือเปล่าชมขวัญ ก็นั่งรอเฝ้ารออย่างนั้นใจจดใจจ่อ คนแถวนั้นเล่าให้ฟังว่าชมขวัญดูมีกังวลบางทีก็ดูมีความหวังบางครั้งก็ดูเหมือนเศร้าๆแล้วก็ไม่พูดอะไรยืนนิ่งๆไม่พูดคุยกับใครข้าวปลาก็ไม่กินเธอบอกว่าจะรอแฟนมาก่อนเดี๋ยวพอแฟนมาลอยกระทงเสร็จแล้วค่อยไปกินข้าวพร้อมกันกับแฟน ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง จอมขวัญก็ยังโทรกดหาเบอร์โทรของเจ้าของบาร์อีกเหมือนเดิมแล้วก็ถามเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าของบาร์บอกกับเธอว่าปีเตอร์กำลังจะมาที่วัดให้เธอรออยู่แถวนั้นเจอกันก็คุยกันเองละกันชมขวัญมีอาการดีใจสุดๆแต่ไม่กี่นาทีเธอก็เห็นปีเตอร์ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในหน้าวัด แล้วก็ยิ้มแย้มเขาไม่ได้ทักทายเธอเป็นอย่างดีเหมือนเดิม มีหญิงไทยคนหนึ่งหน้าไม่คุ้นซ้อนท้ายมาด้วยอีกคนชมขวัญไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปหากำลังจะเอ่ยปากซักถามอย่างสงสัยแต่กลับถูกปีเตอร์ผลักร่างกระเด็นออกมาไม่ให้เธอเข้าไปใกล้เขาเธองงมากหญิงไทยคนนั้นยืนมองชมขวัญแบบเย้ยหยันกอดแขนปีเตอร์แน่นไม่ปล่อย ปีเตอร์พูดกับเธอต่อหน้าผู้หญิงคนใหม่ว่า เธอเป็นผู้หญิงไม่ดีนิสัยเสียนิสัยไม่ดีหลอกลวงชมขวัญได้ยินแบบนั้นแทบเข่าทรุด พยายามขออธิบายปีเตอร์บอกว่าอย่ามาแก้ตัวฉันโทรถามเพื่อนฉันเพื่อนฉันบอกว่าเธอมีสามีใหม่ก่อนหน้าที่ฉันจะมาไม่กี่วันนี้เองปีเตอร์บอก ชมขวัญน้ำตาไหลพราก ไปให้พ้นไปให้พ้นจากชีวิตของฉันไปตายได้ก็ดีเสียงดังของปีเตอร์ตะโกนใส่หน้าเธอจนเธอแทบจะซุกแผ่นดินไม่ทัน คุณทอมมี่บอกคุณแบบนั้นเหรอ แล้วคุณก็เชื่ออย่างนั้นสิ ชมขวัญถามเสียงสะอื้น ใช่ เพราะว่าทอมมี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เป็นคนที่ฉันไว้ใจที่สุด ส่วนเธอเราจบกันแค่นี้ บาย ปีเตอร์พูดจบก็จูงมือหญิงไทยหน้าใหม่เข้าวัดไป ลอยกระทงคู่กัน ชมขวัญร้องไห้โฮอย่างคนสิ้นหวัง เธอร้องโวยวายเหมือนคนขาดสติ เหมือนเป็นคนบ้าอย่างไรอย่างนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดชมขวัญตัดสินใจวิ่งตัดหน้ารถยนต์ที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็ว ชนร่างของเธอกระเด็น สูงลิ่วแล้วก็หล่นลงมากระทบพื้นใต้ต้นไม้หน้าวัดนั่นเอง ร่างของเธอนั้นแน่นิ่ง ขาทั้งสองข้างขาดกระเด็นจนน่าสยดสยอง เป็นที่น่าสังเวชเวทนายิ่งนัก นี่แหละเรื่องราวของชมขวัญ พี่สุเล่า คุณกันถึงกับอึ้งหน้าชาตัวเย็นไปทั้งตัว คุณสุบอกอีกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับคุณกัน ก่อนหน้านี้วินมอเตอร์ไซค์ก็เจอมาแล้ว เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นสงสารมาก แล้วก็ยังคิดถึงเรื่องนี้คิดถึงเธอกันอยู่ตลอดเมื่อพูดถึงเรื่องของชมขวัญ ซี่ขี้เหงาก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ จากนั้นคุณกันก็ได้ตั้งใจไปทำบุญกรวดน้ำให้วิญญาณของชมขวัญ หลังจากที่ดิฉันนะคะได้ฟังเรื่องราวจากคุณสุ ดิฉันบอกได้เลยค่ะ ดิฉันอินกับเรื่องนี้มากที่สุดเลยนะคะ เนื่องจากตัวของดิฉันเองนั้นก็เคยไปทำงานที่เกาะสมุยค่ะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าเส้นทางบางเส้นบางถนนโคตรเปลี่ยวสุดๆ แต่คือว่าเป็นเรื่องโชคดีของดิฉันค่ะที่ไม่ได้เจอประสบพบเจอเรื่องราวและก็เหตุการณ์สยองขวัญเหมือนคุณกันนะคะ ที่เขาประสบพบเจอ เอาเป็นว่านะคะ ท่านผู้ฟังท่านใดที่ฟังจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หรือเคยประสบพบเจอกับเรื่องราวประหลาดบนเกาะแห่งนี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้นะคะ ให้เพื่อนๆชาวบันทึกหลอนได้อ่านกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้หลับฝันดี ฝันเห็นผีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다.